ที่ศาลาการประเรียนวัดเทพสุทธาวาส ตำบลหนองกรับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน นำหน่วยงานต่างๆลงพื้นที่ให้บริการประชาชน ตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ เพื่ออำนวยความสะดวกสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน และเพิ่มช่องทางให้ประชาชนได้เข้าถึงการบริการจากภาครัฐได้สะดวกยิ่งขึ้น จากนั้นได้รับฟังปัญหาในพื้นที่ และมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่ยากจน มอบเงินสงเคราะห์แก่ผู้ยากไร้และผู้ไร้ที่พึ่ง มอบถุงทานน้ำใจให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและปลูกต้นไม้และเดินเยี่ยมชมให้กำลังใจกับบูธหน่วยงานต่างๆ ที่นำมาให้บริการประชาชน